สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NW Realestate เจ็ดแปด นะครับแล้วก็ช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมพร้อมกันเลยใช่ไหมคะน้องแมม
ตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้เราพามาที่ตำบลภูหลวงอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปชมนะครับที่ดินถูกนะครับแปลงน่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญติดถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็วิวภูเขานะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมแบมกับพี่นานะคะ อยู่ที่ถนนนมหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือเราเลี้ยวมาทางด้านซ้ายมือจากถนน
ใช่ครับ
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่ใช่ครับ
ราชสีมาปักธงชัยเราเลี้ยวซ้ายมาทางถนนนมหนึ่งศูนย์ศูนย์ อ่า หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นิดเดียวเท่านั้น
ใช่ครับก็เขาเรียกว่าตรงนี้คือแยกบะใหญ่นะครับถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปทะลุนะครับอำเภอสีคิ้วตรงถนนมิตรภาพนะครับหรือทางทางหลวงหมายเลขสองนั่นเองนะครับผม
อ่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามกับร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านแม่ละไมนะคะ อยู่ขวามือ เมื่อสักครู่นี้นะคะ แหม่มก็ไปซื้อเครื่องดื่มนะคะ เย็นๆสดชื่นมาแล้วนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมจะไปถ่ายทำคลิปวิดีโอให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ได้ครับผม ตรงนี้เขาก็เรียกว่าตำบลลำนางแก้วใช่ไหมคะน้องแหม่มเห็นเมื่อกี้เห็นป้ายอยู่นะครับแล้วก็วัดข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวอ่านให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับ
ค่ะ
วัด
คำช้อยวงเล็บบะใหญ่
คำช้อย นะครับหรือวัดบะใหญ่นั่นเอง
วัดคำช้อยพี่นัทตรงนี้เป็นตำบลอุดมทรัพย์หรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
อุดมทรัพย์ใช่ไหมครับโอ
ใช่ใช่
้
แต่เขาเขียนว่าเมื่อกี้เป็นลูกศรว่าตรงไปเป็นเทศบาลลำนางแก้ว
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ยังจะเป็น เอ่อ ตำบลอุดมทรัพย์นะคะ
อืม
ก็คือบ้านบะใหญ่หรือเปล่าคะ
บ้านบะใหญ่ใช่ครับ
เราเราผ่านโรงเรียนบ้านบะใหญ่ขวามือนะคะ แล้วตรงที่เรากำลังเดินทางอยู่จะเป็นถนนนมหนึ่งศูนย์สองหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ NW Realestate เจ็ดแปด กำลังจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปชมที่ดินแปลงน่ารักน่ารักนะคะ กำลังพอดีเหมาะกับหนึ่งครอบครัวนะคะ แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีสองแปลงติดกันอะไรประมาณนี้ ถ้าลูกค้าอยากจะซื้อแบบว่า เอ่อ สองโฉนดรวมกันก็ได้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงแรกก่อนก็คือเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พี่นัทคะ เมื่อกี้ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ ขวามือเมื่อสักครู่พี่นัทเห็นรั้ว รั้วต้นแผ่บารมีไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าที่นี่เขาปลูกต้นแผ่บารมีเป็นรั้ว ด้านซ้ายมือ โอ้โห วิวสวยมากๆ พี่นัทคะ แบบอยากได้ต้นแบบนี้
อืมต้นสนใช่ไหมคะน้องแหม่ม
เขาเรียกว่าต้นอะไร ใช่ สวยมากเลย
สวยมากเลย
แต่สนที่เราปลูกคนละสนกับอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็สวยนะคะเนี่ยด้านซ้าย
เนี่ยนะครับพี่นัทจะชอบถนนสายนี้มากนะครับน้องแหม่มเพราะว่าเป็นวิวนะครับทิวเขานะครับแผงม้านะครับ
ใช่ค่ะแบบว่าชอบเหมือนกัน ใช่ค่ะ โอ้สวยจริง
ที่แบบว่าเขาเรียกว่าสบายตาเลยแล้วก็
ใช่
ถนนใหญ่นะครับวิ่ง ไปมาเนี่ยสะดวกมากๆเลย
ค่ะ พี่นัทฝั่งซ้ายมือนะคะ เหมือนมี น้องวัวหรือเปล่าซ้ายมือเขาอยู่ในรั้วคาวบอย
อืม
ที่ต้นสนสวยๆนะคะ ขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้ ขยับนิดนึงนะคะโทรศัพท์วิวด้านซ้ายมือจะเป็นวิวเขาที่สวยมากๆ ถนนเส้นนี้เราจะมองเห็นวิวภูเขาด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านด้านหน้าด้วยนะคะ
ใช่ครับลืมแจ้งท่านผู้ชมไปนะครับจากแยกบะใหญ่นะครับไปถึงแปลงที่ดินเรานะครับใช้เวลาเดินทางนะครับห้านาทีนะครับหรือ
ว่า ค่ะ ประมาณ
ห้ากม
โดยประมาณเมื่อกี้ที่เรามาจากถนนสามศูนย์สี่จากถนนสามศูนย์สี่ไปที่ดินหนึ่งไร่ปักธงชัยนะคะห่างจากถนนสามศูนย์สี่ระยะทางจากที่ดินนะคะแล้วก็ไปถนนสามศูนย์สี่ประมาณ
ประมาณนั้นครับโดยประมาณนะครับ
ห้าจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ครับผม
ด้านซ้ายมือเมื่อกี้เขาเขียนว่าฟาร์มอุดมทรัพย์นะคะด้านซ้ายมือแถวนี้เขาก็จะมีแบบว่าทำฟาร์มกันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ปลูกบ้านพักตากอากาศนะคะปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะ
อืม นี่น้องแหม่มเห็นไหมครับเวิ้งเขานี่อลังการ
ค่ะโอ้โห สวยมาก
<laughs> สวยมากๆเลยนะครับผม
เป็น เป็นภูเขาซ้อนกัน
ถูกต้องครับ
นะคะพี่นัทเป็นภูเขาแบบซ้อนกันนะคะด้านด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นภูเขาหลายลูกซ้อนกันเรียงกันแบบหน้ากระดานเลยสวยมากๆเลย แล้วก็เขาก็จะมีแบบทำสวนทำไร่กันเป็นเนินสวยนะคะส่วนฝั่งที่เรากำลังเดินทางเนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าจะไปบ้านหนองนกเขียนตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยนะคะจังหวัดนครราชสีมาถนนเส้นนี้จะเป็นถนนนมหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ที่ดินที่ แหม่มกับพี่นัทเนี่ยจาก เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ได้ขายไปก่อนหน้านี้นะคะก็อยู่ในภูหลวงเหมือนกันนะคะด้านขวามือคืออะไรคะพี่นัท
ตรงนี้คือไร่นะครับผม
ค่ะ
ของท่านนะครับพลเอกอาทิตย์
พลเอก อาทิตย์นะคะ
ใช่ครับผม
พรสันกำลังเอกโอ้โหกว้างมากเลยนะคะ ด้านขวามือนะคะคุณผู้ชมจะเป็นไร่ของท่านพลเอกอาทิตย์พรสันกำลังเอกนะคะและเรามีที่ดินแปลงที่ติดด้านซ้ายมือของไร่พลเอกอาทิตย์ด้วยนะคะจะเป็นเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่สามงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวาจะติดด้านซ้ายมือตรงของไร่พลเอกอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมแปลงนี้ก็ขายอยู่นะคะขายยกแปลงเราจะเห็นวิวภูเขารอบด้านเลยนะคะ
ใช่ครับนี่ตรงนี้ก็คือชุมชนบ้านหนองนกเขียนนะครับผมนี่
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
เราไม่เข้าทางนี้ใช่ไหมคะพี่นัท
ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับหลายทางนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองอีกเส้นทางหนึ่งทางด้านนู้นนะครับ
ทางไหนได้บ้าง อ๋อเราผ่านวัดเราผ่านวัดหนองนกเขียนตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยนะคะเลยวัดไปประมาณ เจ็ด ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะคุณผู้ชม แล้วแต่ว่าเราจะไปเส้นทางไหน อันนี้คือ จี พี เอส เขาให้เราไปถนนนมหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะคะ
ใช่ครับนี่นะครับพอเจอป้ายนะครับวัดหนองกระทุ่มนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ชะลอความเร็วสักนิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ผ่านบ้านหลังสีฟ้าซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมชะลอความเร็ว และเตรียมเลี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเตรียมเลี้ยว
ไปทางไหนคะพี่นัท
ทางด้านขวานะครับทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเจอนะครับบ้านหนองนกเขียนหมู่ที่สองนะครับ
ค่ะ อ๋อ เขามีหมู่สองกับหมู่ ตรงนั้นอีกหมู่หนึ่งนะคะพี่นัท
ใช่ครับแล้วก็เลี้ยวเข้านี่เลยนะครับ
อ๋อ เราเลี้ยวตรงนี้นะคะ บ้านหนองนกเขียนหมู่ที่สองนะคะ ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
ใช่ครับ จากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินเนี่ยก็ประมาณแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
เจ็ดร้อย เมตร จากถนนนมหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง เราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินนะ โอ้ พี่นัทค่ะ บ้านสวยมากเลย หลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่ค่ะ
เป็นร้านขายของมินิมาร์ทที่หลังใหญ่อลังการมากซ้ายมือ เราจะต้องผ่านร้านค้าก่อน
นี่น้องแมมเห็นไหมคะเราเข้ามาเนี่ยก็เจอวิวเขาแล้วนะครับ
ค่ะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้โห เห็นภูเขาสวยงามนะคะ เป็นภูเขาภูหลวงใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับนี่ตรงสองฝากฝั่งทางนี้คือจะเป็นของในส่วนของบ้านนะครับของประชาชนนะครับหรือเพื่อนบ้านนะครับมากมายเลยนะครับก็มีทั้งทำธุรกิจนะครับค้าขายนะครับพี่นัทเห็นอยู่นะครับขายทองขายผักนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่เมื่อสักครู่นี้เห็นผัก
เปิดในส่วนของร้านชำนั่นเองนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะ โอ้พี่นัทดูมะม่วง ลูกใหญ่มากโอ้ใหญ่มากเลย
เยอะมาก
ดินดีนะคะ ที่นี่คือดินดี ดินเพาะปลูกเนี่ยดีมากๆ วิวภูเขา วิวภูเขาอยู่ใกล้มากๆเลยตรงนี้
ทำเลดีทำเลหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นแปลงเล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะครับ
ใช่หนึ่งไร่หรือ สี่ร้อย ตารางวาพี่นะคะมะม่วงต้นนั้นต้นเล็กนิดเดียวแต่ดกเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านขวามือซ้ายมือเขาก็จะมีเพื่อนบ้านขวามือมีเพื่อนบ้านปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมายนะคะ
นี่
ถนนตรงนี้เป็นถนนที่เชื่อมต่อจากโทษนะคะพี่นัทนมหนึ่งศูนย์สองหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยน้องแหม่มมาถึงแยกนี้นะครับก็ให้เลี้ยวไปทางวัดหนองกระทุ่มนะครับ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ
โอ้ภูเขาอยู่ตรงหน้าเลยนะคะพี่นัท
ใช่ครับพอเลี้ยวซ้ายนะครับตรงเข้ามานะครับประมาณนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะถึงแปลงที่ดินที่ท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมารับชมแล้วนะครับ
ค่ะ ตรงไหนนะ คุณคุณต้นมะม่วงอยู่แถวนี้
ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
นี่แปลงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ
เขาปลูกมันสำปะหลังอยู่
ใช่ครับนี่นะครับเดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ